ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่
น้อย นิมนต์ปู่ตาปู่คือพระขาวปู่พุ่มปู่บุญคุณเจ้าชื่อเจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าท้องสักการะกราบไหว้เทพไพเทวาทุกพระองค์ มือนี่กับว่ามันวันทิ้งมือนี่กับว่ามันวันพระเพราะว่าวันพระผ่านมาแล้วมือว่านเนาะ ผู้ละคนกับฝันดีผู้ละคนกับฝันร้ายเนาะ ฝันความฝันเชื่อความฝันเชื่อพันเชื่อมือเชื่อความผู้อื่นเชื่อมือเชื่อแขน แต่ว่าบางเทื่อบางที่กับฝันคิวเห็นมันคู่ฝันว่าไงได้สิบเกิดสิบเกิดเนาะอีนางแตงโมเนาะ
จ้าปู่
แต่ว่างวดนี้แม่คู่บ่ฝัน พ่อบ่ให้แม่คู่ฝัน พ่อจะให้แม่ครูไปหยิบ ฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไปเพราะว่าอะไร แม่ครูจะไปขึ้นเงินอยู่ใช่ไหมอีนางแตงโม
จ้าปู่
บ่ข้างขึ้นเงินอยู่อีพอขอเดี๋ยวว่าใครจะไปยึดจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลว่าใช่ ไปจังไปพ่อสิให้ไปรู้หรอกโอ๊ตเอาซะก่อน มามือนี่มันผู้ใหญ่มาลูกมา เอาอีหยังมาถวายน่ะ
แม่ถวายถวายจ้ะ
ไหนสิถวายบ่ถวายมึงสิจะนำเอา
โอ้ยก็ถวายอยู่ซั่นล่ะก็มาหาปู่ล่ะเนาะ
จังชันตัว ก็สิได้เอิ้นเอาเนาะเห็นว่าโอ้ยจังมันเฒ่ากระดอกกระเดือเนาะผู้ใดก็ได้
เอากะเฒ่าต้องเกิดโดน
จังชันเดียวแต่พ่อเกิดโดนยังบ่เฒ่าเลย
โอ้ยกับปู่ก็บ่เอายามา
ของบ่เฒ่าบ่แก่แขวกับบ่ระวันดื้อ
จำหน่ายมันเถาะ ก็จังสิขอน้ำมนต์น้ำปู่ติเนาะ
เหี่ยวกับบ่เหี่ยวเด้อ เกิดรุ่นพอมาเหี่ยวกระดอกกระเดือสะดวกแต่จักปีแล้ว
เอามัน สิแปดเทินพุ่นตัวปู่
แปดขึ้น
จ้า
มันสิรักเก้าเราตัวน่ะ
บ่ท่านได้ปานนั้นเพราะอัน
มันรักเอาหูจักดูมันใกล้จะรักเก้าแล้วก็ยัง
จักหน่อยก็เก้าล่ะคันบ่ตาย
เสียงดีดีดอกเสียงดี
คันตายจังสิบ่ได้เก้า
จังชันตัวก็จะตายเร็วรู้บ่
บ่จะว่ามาขอน้ำมนต์น้ำปู่ล่ะหาต่ออายุได้
โอ้ ยกินน้ำม่วงเช่าเขากับว่าตายเหมือนบ้านน่ะเนาะ
บ่
เห็นว่ากระได
ก็พ่อประทังชีวิตไปสละก็บ่ให้ปานนั้นดอก
กะสิโตอายุให้รู้
จ้า
เห็นว่ากระไดรักเปิดมันบ่
จ้า
มาสามขาวดาวรุ่งบ่
จ้า
ป้า ผู้สาวรุ่นดึกดำบรรพ์เด้อนั่งแต่โม่
จ้า
ยุค90เขาอ่ะ
ยุค90
สาวยังหน่อยตัวปู่
สาวเหลือหน่อยเดี๋ยวคนละ19 ปี
จ้า
ก็สิไปเด้อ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 
จ้าหัวมันถอมันไปสุคนล่ะ
พออยากไปก็ได้ไปรู้ แม่ได้ไปแค่แน่นอนบ้าฟ้าไว้กับบ่อยู่
จ้า
จะไม่อยากว่าหลายเนาะอีพ่อก็ได้ว่าค่ะ รับขัน จากสายอิตาลีว่าท่านว่า ขอกราบคารวะปู่คือพระค้าพร้อมปู่ตาปู่บุญคุ้มปู่พุ่ม พร้อมกับองค์แม่คู่น้ำ พร้อมพวงมาลัยเก้าพวงขอถวาย ปัจจุปัจจัยรวมเพื่อรวมสร้างมหาเจดีย์เก้ายอดว่าฉันว่าอีนางสมศรี คือว่าสมศรีสิงเสนพร้อมกับนางพิกุลวิเศษฝากมาว่าฉันว่า
อืม
แล้วก็นางวันดีประภา รวมไปจุปัจจัยมารวมเพื่อรวมสร้างพร้อมกับพวงมาดอกมาได้ มาได้กับงามงามมึงเดี๋ยวมึงดู
เอาก็มาแบบบูชาปู่ก็งามแล้วเนาะบ่งามเสียมาหยัง
จังว่าคนขี่ได้พอเบาเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวพอเอาที่ดอกไม้เอาชดชดใช้ใช้ปึ้งปึ้งปังปังก็จะแข่งหน้า
เย้ย อืม จ้า
มันค่ะสบายหูสบายจ้าไปใช้คือเนาะ
จ้า
อ้าวให้อือนั่งล่ะ มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะทำมาค่ะขึ้นเด้อลูกเด้อเครื่องพวกเอามาโชงนั่นละ ฝ่ายอีเมมา อีเมเถียงมาว่าใช่อีนั่งสมศรีมาเล่าให้พ่อฟัง
จ้า
พ่อมาพ่อได้ขึ้นหออีพ่อพ่อได้มาโดนเด้อว่าใช่
บ่ได้มาบ่ได้มาเถียงกันกับปู่ก็บ่กินข้าวบ่แซ่บตัว
ขันอย่างนี้เสียงอีพ่อได้เสียงกันได้เว้ากับอีพ่อม้วนได้หมกได้ใจหวัดว่าได้เนาะ
ว้ายบ่อย่างเงี้ยบ้านพุ่นแล้ว
โอ้ขันมันจะทำไมถึงบ้าพ่อไปจีบไปเลย
ว้าย
แต่ว่าสิเสียงถูกบ้างล่ะ
ห่วยว่าซั่น
ถ้าอันบ่เป็นการมาขอตะโชคตะลาภเพิ่นล่ะปู่ได้ร่วมกันซำนั้นก็บุญแล้ว
ว่าสิไปจีบเรียนคือๆนี่ว่าบ่เอาเลย
เออบ่เอาก็รู้จักว่าเราบ่
ไปเว้าม่วนคือๆได้คำว่าจีบผู้สาวบ่ได้ว่าเสือเป็นลูกเป็นเมื่อเด้อ เอามาหยังเอาลูกเอาเมื่อมาเฟื่อขางเฟื่อเอวคือหยังเนาะเอามาหยากมาซ่าคือหยังขนาดบ่เอาลูกเอาเมื่อปั่นลูกหลานยังแตกงามงามลูก
อืม
เมื่อบ้านเมื่อเมืองเห็นบ่
เราบ่กินบ่กินยาคุ้มมีแต่แพ้ไปหน้าไอ้ปู่ก็ได้
จังซั่นตัวอยากคุ้มเขามือเขาบ่เขาก็ให้กินบ่ให้คนเกิดบอกมันบ่อยากคุ้ม
เออ ฉีดก็ได้กินก็ได้แม่ปู่บ่เฮ็ดก็ทำแล้วเลี้ยงอยู่นี่ล่ะ
สมัยเก่าน่ะสมัยใหม่ก็เฮ็ดจังซี่บ่ อันนี้บ่รู้จักดอกยาคุ้มบ่เคยกินยาคุ้ม
หลวงปู่เกิดบ่ทันหลวงปู่เกิดไกล
บ่รู้จักดอกยาคุ้มเป็นจังไดน่ะ
เออ
เกิดบ่ทันดอก
เกิดบ่ทันเกิดบ่ทัน คันเกิดทันคันเกิดทันบ่ได้ลูกรกปานนี้หรอกปู่
เกิดบ่ทัน
ขนาดเกิดบ่ทันนี่
อืม
อายุพอจังว่า59,000 ปีพุ่นน่ะ
อืม
59,000 ปีพุ่นนะ
จ้าจ้า
ได้เบิ่งลูกเบิ่งหลานรุ่น ได้พาลูกหลานคือสร้างรุ่น อันนี้เกิดมาไงรุ่นดอกเล็กน้อยทุ่มเนี่ย
เอ้ยเด็กน้อย
เป็นเล็กน้อยขึ้นเขาจะเปิดถือครัว
อีนางสมศรีมันก็หาได้มันก็มาอันเกี่ยซุ่มนี่ล่ะเลี้ยงซุ่มพ่อแม่นี่ล่ะจังสิอาศัยไผบ่อาศัยลูกปู่
เอาแค่ไหนจังหวัดเกีย
บ่เลี้ยงเกียเพียมามันสิใหญ่หรือมันสิเฒ่าสิตาย
ก็ว่าเลี้ยงดีๆจะว่าเกลียคือจังหมูเลย
อ๋อ เอาเลี้ยงเกียเพียมามันตัวปู
คันว่าเกลียก็คือเอาห้ามว่าเกลียหมูก็คือกับว่าอะไร
มา ก็ทั้งเกียทั้งกินนั่นล่ะ
กะจังซั่นล่ะอีนั่งสมขือ
อืม
มันก็เป็นคนดี มันเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเข้าใจยัง
โอ้บ่เลี้ยงจังไดกินท่านตลอดตัว
ได้เฮ็ดได้สร้างน้ำมือละหอยแข็งไปพอว่าน่ะ
จ้า
หอยแข็งไปได้กินได้สร้างเพื่อผลพระ ชาตินี้และชาติหน้าบ่มีไผมองเห็นแต่ว่าปัจจุบันชาตินี้ขอให้ทำความดี ให้รู้จักกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ คนคนนั้นจะเจริญแม่บ่ลูก
จ้าจ้า
คือเจริญก้าวหน้า ห่างมือดีได้นั่นนะ เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างก็สร้างไป มาถามพระนางนี่พระนางนี่คือว่าจังไดก่อน
ชื่อว่าแม่กายสินเสน
คือว่าไก่
กายสินเสนกายข้อคนบ่ลงบ่ได้ปู
โอ้ ยคือว่าไก่ว่าฉันว่ามันน้องไก่น้องไก่ก็นั่นน่ะ
เอ้ย บ่ไก่คนขากินวะ
เอาชื่อน้องไก่อันนั้นหรือข้างหลังไหน
อ๋ออันนี้แม่ติ๋มแม่ พ่อปู่
ชื่อว่าน้องติ๋ม
จ้า
น้องไก่อันนี้หยัง
ประไพจ้าปู่
โอ้ยนังประไพบ่
จ้า
มาถามพระนาง
จ้า
โอ้มาขาดกับพระนางก็ได้เนาะ พระนางน้องชื่อ มือนี้มาหาปูตา
จ้า
มาคารวะปูตาอีพ่อเอ้ยคือบัตรคาหาบัตรหรือกับว่าอีพ่อนั่นน่ะ
จ้าปู่
จ้า
รอกับเป็นรอเฮ็ดบุญกับพาลูกหลานเฮ็ดว่าซั่น
จ้า
พ่อได้ต่ออายุพ่อได้คุยน่วงหัวมวนเนาะลูกเนาะ พ่อให้ลูกหลานได้ ให้ว่าเป็นห้องพ่อห้องไข่ให้ลูกหลานได้มากราบมาไหว้
เอ้ยกะวางสั่นล่ะจังได้มาไกล
ได้เป็นชื่อพึ่งทางใจ
จ้าปู่
ปู่ตากับเป็นชื่อพึ่งทางใจ
จ้าปู่
จ้า
เรื่องเรียกเรื่องเบอร์พ่อกับพ่อได้ปล่อยหรอกลูก พ่อเว่าไปคือๆนะมันหันออก
อืม
มันเปิดกระขังเนาะ
เออม่นไปโลดปูม่นเว้าไปโลดสิฟัง
พ่อก็สิเว้าอยู่นี่ล่ะ เว้าไปให้คนได้ฟัง
ปู่จะแม่นเว้าม่วนเนาะ
อืม
คนเฮามันก็เฒ่าก็แก่ไปนะ
จ้าปู่
เกิดขึ้นมาเมื่อเกิดแก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายผู้ละคนบ่ทันแก่ก็ตายแล้ว
จ้าปู่
เพราะฉะนั้น เวลาที่เฮาเหลืออยู่ก็คือล่ะ ในเมื่อเฮาคิดได้สำนึกได้ ตอนเป็นหนุ่มสาวเฮาอาจจะคิดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ บัดนี้เฒ่าชราแก่ชราเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามาแล้ว อันใดก็ให้ตีนให้มือลูกหลาน ให้เขาหาอยู่หากิน บัดนี้เขาก็ได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ผู้มันคูนนั่นน่ะฮู้จักบ่ ผู้มันคำมันคูนก็ได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่บัดนี้ถึงว่าละหน้าที่จะไปเฮ็ดเวียก ฮู้จักบ่เฒ่าพอแห้งแล้ว ให้เขาวัดจำศีล ให้เขาวัดภาวนา อยู่เฮือนอยู่ข้างกับพ่อกวดได้กับกวดออกกำลังกายจักหน่อย อย่าไปหาชมปูน อย่าไปหาเฮ็ดงานก่อสร้างเฒ่าแล้วหูจักบ่
เอาคันปู่บ่โผดก็บ่มีกินก็สิได้ไปตัว
สังขารนั่นน่ะ ไปบ่ได้ก็เขาแล้วลูกเต้านี่เขาหาให้กินลูกเขาชงมาเดือนละ90 บาทก็คือว่าพ่อกินลูกบอก
ก็เอาปานนั่นล่ะ ก็สิพ่อจะ
90 บาทก็เอารถเป็นหยัง
เอา
เนาะ
บ่เอาจังไดเนาะว่าแต่ให้
ก็พ่อได้อยากได้กินก็ 90ก็พ่อได้กินได้ท่านบ่แม่นบ่
ซ้ำ 90ก็ดีพอตายละปู่มัน
เนาะ ได้เขาได้ก็ดีหมดแล้วลูกเด้อ
หลายเก้าก็หลายเที่ยตัว
ได้กินได้ข้างได้แบ่งรับแบ่งจ่ายแบ่งใช้แล้วก็แบ่งทาน มาเปิดกันข้างคนเฮาเวียนว่ายตายเกิดบ่รู้ว่ามือใดคือเกิดมือใดคือตาย มันเปิดกันข้างได้
ไปจักแต่มื้อเกิด
มือเกิดกับบ่แน่ดอกเว้าได้ขอ
มื้อตายจักมื้อใด
ว่าจะคลอดมืออื่นยังคลอดมือฮื้อเลย เห็นบอกคุณหมอกำหนดวันน่ะ คุณเอาอย่างนี้นะคุณหมออุลตราซาวด์ดูแล้วว่าจะคลอดวันที่19ว่าค่ะ ว่าคือคลอด19มันบ่ ว่าซะหนึ่งออก17เห็นบ่
อืม
มันเปิดกระทั่งได้ขนาดคำนวณว่า19มันยังออก17แม่นบ่
อืม
แต่ว่างวดนี้บัด ลูกหลานไปหาหมอเดือนพฤศจิกายนเด้อบัด อีนั่นจะโม่เคยมือท้องบ่
จ้าปู่มีอยู่จ้า
นั่นล่ะ9 เดือนจะคลอดไหมบ่ บางคนคลอดก่อนกำหนดกับมือได้ คลอดก่อนกำหนดคือหยัง9 เดือนปกติคลอดเนาะอันนี้7 เดือนคลอด คุณหมอจะนัดนะ9 เดือนนะให้มาตรวจครรภ์ด้วย แล้วก็คุณหมอ ให้ว่าอุลตราซาวด์เรียบร้อย นางแตงโม
จ้าปู่
ท้องโยแล้วนะ เด็กเด็กใกล้ใกล้จะอวยแล้วว่าฉันว่า
<laughs>
ขณะนี้ ให้มา หาคุณหมอวันที่29นะว่าฉันคุณหมอว่าได้ นัดวันที่29วันนี้นั่งแตงโมวันท้องมันดวนหลายเสียกออกก่อน บ่ออก29เลยว่ะ หูจักบ่อีนั่งแตงโมมันใจฮ้อนมันคือออกวันที่เท่าไหร่ ออกวันที่เท่าไหร่เนาะ เบิ่งก่อนเด้อเดือน29ก็บ่เหมือนออกบ่ได้29ออกบ่ได้เด็ดขาดบ่ได้เด็ดขาด ออกก่อนกำหนดอีนางแตงโมคลอดบุตรก่อนกำหนด คลอดวันที่16 คลอดวันที่16
โอ้คือ
เดือนนี้แหละคลอด 16
คลอดก่อนกำหนดตัวนี้
คลอดก่อนกำหนดบอกนั่นแหละก็ว่าคุณหมอคือคำนวณคือเข้าใจง่าย
อืม
อย่าว่าจะหูจักวันเกิดแม่นบอก วันตายก็บ่ฮู้วันเกิดท่านเธอก็บ่แน่นอน
อืม
คุณหมอนัด29แต่เสือกออกวันที่16บาท ออกเวลาเท่าไหร่บาทนี่วันที่16นั่นน่ะบาท
เอาก็บ่รู้จักนำปู่หรอกปู่
ก็บ่ฮู้จักแล้วคุณหมอผู้จ่าสิคำนวณให้บาท
ถ้าปู่เฉลยพุ่นแล้วค่อยสิเว้านำ
บัดทีนี้ คุณหมอนัดแตงโมวันที่29แต่คลอดก่อนกำหนดคลอดวันที่16เวลาบาทนี่มือเวลาเด้อเวลาคลอดได้บาท
ก็มีแล้ว
คันว่ามือเวลาคลอดบ่ได้ปัจจุบันนี่ เวลาสิออกลูกเขาต้องเขียนไว้คุณหมอเขียนไว้เหมือนบ่ ขณะนี้ลูกของคุณแตงโมคลอดแล้วนะคะ เป็นบุตรผู้ชายค่ะเพื่อนเป็นผู้ชายด้วยว่ะ เป็นผู้ชายค่ะน้ำหนักวันนี้ต้องมือน้ำหนักเด้อ ชั่งน้ำหนักพร้อม น้ำหนักของลูกแตงโม19ว่าใช่ หมูจักว่า19 1.009นะ
อืม
เขาเอิ้น 1.9 1 กิโล 9 ขีดแม่ว่านั่นจะมุ่ง
จ้ะ 1.09
นั่นล่ะ 1.09 เขาเขียนก็คือว่าเวลาออกอันนี้คือเวลา คลอดแล้วนะ คลอดแล้ว 1.09 มันเป็นเจ้าค่ะ แต่ว่าออกน้ำกลางคืนน้ำกลางเว้นออกน้ำกลางเว้นบาท คนขี่ย่างหรือบ่า น้ำกลางเว้นขี่ย่างเด้อ
เป็นซั่นติเป็นจั่งซั้นติปู่
มันแมนบ่ถูกกูคือ กูคือไปบ่เนาะกูคือออกบ่เนาะกูน้ำกลางเว้นขั้นคำ โอ้มันสิคำโพด โอ้กูออกแล้วจะ3-4 โมงเรื่องนี่ดอกว่าท่านแต่ว่าก็คืออะไร บ้านนี้คือออกแล้วจะเวลา3-4 โมงเรื่อง พ่อเขาเรียกว่าเอาเวลามันแม่นแม่นโลดพ่อว่าก็คือกันเนาะ บ้านนี้เขามาวัดอุณหภูมิอีนางแตงโม คลอดเวลา 6 นาฬิกา 95 นาที เบิ่งดู 6 นาฬิกา 95 นาทีนั่นแหละ มันก็เป็นวันที่16ก็เก่า นี่แหละอย่าว่าอีหยังมันคือแน่นอนนะว่าอีนางแตงโม
จ้ะ
ว่าคือคลอดเช้าเข้าเสีย คลอด16ออกวันที่16นั่นนะ ออกเวลา 6 นาฬิกา 95 นาที เป็นเพศชายพูดนะบอกเพศพร้อมนะน้ำหนักบาทนี่น้ำหนัก 1.09
1
บอกคักบอกแน่บอก ให้ว่าคุณหมอปูจานหมอใหญ่เรื่อง อันนี้หมอไง หมอคำนวณเวลา นี่แหละคำนวณเวลาให้เรียบร้อยอีหยังกับบ่แน่นอนเด้อแตงโมเด้อ
จ้าปู่
นี่แหละอย่าว่าคุณหมอจะเปะเปะอย่างเดียวบ่แม่นนะ ขนาดว่าคือออกว่าคือข้าวเก่ายังออกว่าคือหกด้วยหรือ นั่นแหละ อย่าไป แน่นอนกับทุกสิ่งทุกอย่างเด้อลูกเด้อร่างกายสังขารของมนุษย์ มันสุดแสนจะย่างถึงได้มือใดเข้าสิเป็นสิป่วยมันบ่บอกไว้กับมือใด มือหนึ่งนั่งว่าวับวับมืออื่นพอสิตายไปขอนคือเขาว่าเด้อ อาจจะได้ขึ้นกองฟ้อนไปนอนตลอดชีวิตมันเป็นจังซั่นได้ เพราะฉะนั้น เรื่องการกินการทาน สะสมสร้างบุญไปคือมือหน่อยมือร้ายรู้คือใจของเฮาอยากจะทำไม่ได้เรื่องอะไรเนาะลูกเนาะ การทำบุญบ่มักให้บีบบังคับไว้บ่อีร่างกาย
จ้า
คนเฮาคันว่าบีบบังคับบ่อยากเฮ็ดเด้อบุญ
จ้า
ให้ออกจากจิตจากใจ ลูกหลานอีนั่งสมคือน่ะ มันขออยู่ไกลๆมันอยู่อิตาเลียนคืออิตาลีโอ้อิตาลี มันกลายคือขันคืออีพอเอ้ย ให้ผู้ขาได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานเด้อพอเด้อบ่ลืมขันยาดอกคือเฮ็ดต้นบักขามไปให้ คือได้เฮ็ดบุญน้ำคือได้ให้อีพ่ออีแม่กินน้ำ มันเว้าจังซี่แหละเว้ากับพ่อน่ะ โปรดภายลูกหลานเด้คันได้โชคได้ลาภเขาน่ะได้อีหลีเหมือนพ่อเว้าเล่นๆซื่อๆเด้ พ่อเว้าว่า แม่ครู่ ไปเอาสมบัติมาปูรี่แกมาให้มันบอกปูรี่ว่าแบ่งกันซะลูกคนละ16ว่าซั่น พอได้ว่าคันบ่ได้16เอา17เด้อ จังซี่แล้วพอเอาเว้าคือลูกหลานมันได้เองของเขาน่ะ ก็คือว่าเป็นจังบุญเนาะ
จ้า
แล้วพ่อก็บ่ได้ หลอกลวงผู้ใดนะ บ่ได้ตัวต้มลูกหลานนะ อันนี้มันอยู่ที่บุญบารมีการสะสมสร้างบุญแม่นบ่ลูกหือ
จ้า
มันเป็นอย่างนั้นเลยไม่เป็นไรเนาะ อ้าวลูกหลานมาวันนี้เมื่อเราจะถามพอบ่หือ บ่มีดอกพอได้หมดแล้วแล้วไปจบข่าวเนาะ
เอา